ที่บริษัทคิมแบตเตอรี่จำกัดบริเวณแยกวัดบุญกัญจนารามได้มีการเปิดตัว AMARON PIT STOP นะครับแห่งแรกในประเทศไทย โดยมีมิสเตอร์ปรากัสผู้จัดการฝ่ายส่งออกทวีปเอเชีย และนายวิรัตโฉมศาสตร์ผู้บริหารบริษัทคิมแบตเตอรี่จำกัดในฐานะตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่อามารอนนะครับในจังหวัดชลบุรี ร่วมเปิดตัว AMARON PIT STOP ครับท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง สำหรับ AMARON PIT STOP เป็นการรองรับและให้บริการลูกค้าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยา ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่สามารถขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มขึ้น และเมืองพัทยาถือว่าเป็นตลาดที่สามารถเติบโตต่อยอดธุรกิจแบตเตอรี่ได้อย่างแน่นอนภายในอนาคต โดยแบตเตอรี่อามารอนครับได้ทำตลาดในประเทศไทยมายาวนานถึง 15 ปี จนเป็นสินค้าที่ลูกค้าให้การยอมรับและไว้วางใจเป็นอย่างมาก ทางด้านคุณภาพและบริการสินค้า พร้อมยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ที่นานที่สุดในประเทศไทยถึง 2 ปีครับ ส่วนร้าน AMARON PIT STOP แห่งนี้ได้บริการจำหน่ายแบตเตอรี่นะครับยี่ห้ออามารอนเท่านั้น ซึ่งเป็นแบตเตอรี่อามารอนสามารถรองรับรถบรรทุก ทั้งรถยนต์รถกระบะรถบรรทุกรวมไปถึงรถจักรยานยนต์ และยังให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าที่เข้ามารับบริการอีกด้วยครับ
มาได้เลย ภาพนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยายนะคะในส่วนของบริการกันไปให้ มีค่ะ ตอนนี้
ของนะครับร้านนี้นะครับ dealer ของเรานะครับที่ค้าขายกับบอร์เนียวมาเป็นเวลายาวนานนะครับเฮียวิรัตนะครับจากคิมแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือที่สาขาพัทยานะครับวันนี้เป็น
รายแรกในประเทศไทย ยินดีมากจึงขอฝากร้าน Pit Stop สาขาแรกของประเทศไทย สู่พี่น้องชาวพัทยาด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อักษรมงคลเป็นผู้กล่าวไว้นะคะ
ที่เราเลือกพื้นที่พัทยาเพราะว่าเรามองว่าชลบุรีพัทยานะครับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับที่สำคัญของประเทศไทยรวมทั้งเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวมามากมายนะครับแล้วก็เรื่องของการสัญจรนะครับรถลาในเขตชลบุรีพัทยาเนี่ยก็ไม่แพ้ในเขตกรุงเทพมหานครเลยนะครับประกอบกับเรามีนะครับเฮียวิรัตนะครับ คิมแบตเตอรี่นะครับที่มีสาขามากมายในชลบุรีแล้วก็พัทยานะครับเป็นคู่ค้าที่ทำกับบอร์เนียวมาเป็น10 ปีนะครับเราก็มองว่าถึงจุดหนึ่งที่วันนี้เฮียวิรัตก็ให้การสนับสนุนบอร์เนียวนะครับเราก็เลยเลือกเขตจังหวัด ชลบุรีโดยเฉพาะในตัวพัทยานะครับ เป็นการเปิดร้าน Pit Stop ของอมรราชาแห่งแรกในประเทศไทยครับ